สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ เป็นคลิป พบกันหลังหวยออกและ เลขดับ แต้ม ทั้งบนและล่างนะครับ คือดับแต้ม2ตัวบน2ตัวล่างและดับแต้ม3ตัวบน ใครที่ถูก56ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าหวย ให้บนไปออกล่างส่วนข้างล่างมีแต่64นะครับ บนมี56ส่วน เลขวิ่ง ที่ผมให้ไปนั้น บางท่าน ก็ถูกนะครับบางท่านก็ถูก เพราะ เอาไปวิ่ง แต่ผมเตือนอยู่เสมอว่า เลขวิ่ง ที่ผมให้ไปถ้าเป็นล่าง ถ้าทำเป็น19ประตู เหลือรูด ตัดดับแต้ม2ตัวล่างออกจะเหลือแค่18ประตู รูด2ตัว ก็จะเหลือ36ประตู36ประตู เอาไปซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งของรัฐบาลตัวละใบ36ใบ ก็จะได้ กำไรนิดหน่อยนะครับ <laughs> กำไรนิดหน่อยท่านต้องคิดเอาเองนะครับท่านต้องคิดเอาเองว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร แทงอย่างละ1ใบ ถ้าเป็นใบละ100ก็ 3,600 ใบละ100ได้ 3,600 ท่านก็คิดเอานะครับว่าจะเหลือกำไรเท่าไหร่ ส่วนท่านซี่ซิกแซก แทง ตามที่ เขาโฆษณา ตามเว็บไซต์ ท่านก็จะได้เยอะนะครับท่านก็จะได้เยอะ แต่ถ้าวิ่ง ตามบ้านๆ วิ่ง6กับ1 6กับ1คือเลขวิ่ง ผมให้สมาชิก วิ่ง1กับ6นะครับล่าง วิ่ง1กับ6ล่าง บนก็1กับ6นะครับบนก็1กับ6เพราะว่าเลข1กับเลข6มันสวย ก็เลยให้วิ่ง1กับ6ไป สมาชิก บางท่านก็เอาไปวิ่ง นี่นะฮะ ให้สมาชิกไป1กับ6อันนี้บนนะครับบนก็1กับ6เลขวิ่ง เข้าต่อเนื่องมา10กว่างวดแล้วนะครับ10กว่างวดแล้ว ใครที่อยากจะได้เลขวิ่งเข้า ID Line รัฐมหาราช 0946542680 นะครับเข้าไลน์นี้นะครับเข้าไลน์นี้สมัครรายเดือนได้นะครับสมัครรายเดือนได้ ใครที่ชอบเลขวิ่ง เลขวิ่งนั้นทำได้หลายอย่าง ทำ18ประตูก็ได้ หรือ วิ่งก็ได้นะครับวิ่งก็ได้ แต่รัฐบาลไม่มีวิ่งก็ทำ18ประตูนะครับทำ18ประตู ใครที่ชอบเลขวิ่งมาได้นะครับเข้าไลน์ของผมได้ ภาพอาจจะไม่เห็นนะครับภาพอาจจะไม่เห็นเพราะว่าไฟของผมมันไม่ค่อยสว่าง ไฟของผมไม่ค่อยสว่าง นี่ก็คือดับแต้ม2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง เข้ามาอีกหน่อยจะได้เห็น งวดที่แล้วดับแต้ม2ตัวล่าง 2ตัวล่าง ก็คือ9นะครับ ดับแต้ม2ตัวล่างก็คือ9หวยออก56 2ตัวล่างออก56นะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาล56บวกกันแล้วมีค่า เท่ากับ1ก็แต้ม1นะครับงวดนี้ ดับ2ตัวล่างหรือดับล่างดับแต้มล่างของเรา ก็ดับผ่านนะครับดับผ่าน ผ่านมาเยอะแล้วนะครับผ่านมาเยอะแล้วเนี่ยนะฮะที่ผมลง งวดนี้ดับแต้ม2ตัวล่าง ดับ8นะครับ เลข2ตัวล่าง บวกรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ8ก็คือ0880 1771 6226 5335และ44นะครับ เลขพวกนี้ถ้าท่านชอบ ก็เอาแต่น้อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขดับแต้มซึ่งสูตรของผมนั้น ผิดยากนะครับผิดยาก ส่วนดับแต้ม2ตัวบนงวดที่แล้วผมให้ดับแต้ม2นะครับ ดับแต้ม2ก็มี11 20 02 39 48 57และ66นั่นคือแต้ม2นะครับหวยออก787ก็คือ ออกแต้ม5นะครับออกแต้ม5สำหรับงวดนี้ดับแต้ม2ตัวบนนะครับสับดับแต้ม2ตัวบน อะไรบวกกันแล้ว ดับ มีค่าเท่ากับ6บน2ตัวบนดับ6นะครับมีค่าเท่ากับ6ถ้าท่านชอบยังไว้นะครับยังไว้ก็มี06 15 24 24แล้วอะไรอีกอะ15 24 33 88 79พวกนี้ดับแต้มนะครับใครที่ชอบก็ยังไว้หน่อยนะครับไปกลับมาหลายชุดเหมือนกัน ดับแต้มนี่หลายชุดนะครับ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับดับ2ออกแต้ม5 สำหรับ ดับแต้ม110หน่วยหรือดับแต้ม3ตัวบนนะครับ3ตัวบน งวดที่แล้วผมให้ดับ7นะครับดับ7ก็คือ0 7 1 6 2 5 3 4 9 8 หวยงวดนี้ออก3ตัวบวกรวมกันแล้วได้เท่ากับ22ก็คือแต้ม2นะครับดับ7ก็ดับผ่านงวดนี้ดับแต้ม3ตัวบน ดับ6นะครับดับ6ดับ6มีอะไรบ้าง รวมกันนะครับรวมกัน <laughs> รวมกัน อะไรที่บวกกันแล้วได้6นั่นแหละครับดับ ใครที่ชอบก็เอาไว้แต่น้อยๆนะครับ สูตรที่2งวดที่แล้วให้ดับ4งวดนี้ออกแต้ม2สำหรับงวดวันที่1หรือ16พฤษภา วันที่2พฤษภานะครับ ดับ0สูตรที่2ดับ0นะครับแต้ม0 3ตัวบน สูตรที่3 3ตัวบนงวดนี้ ดับ6นะครับดับ6นะครับงวดที่แล้วก็ดับผ่านเพราะให้ดับ9หวยออกแต้ม2ดับผ่านนะครับให้4ออกแต้ม2ก็ผ่าน เลขดับแต้มเป็นเลข ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน ดับบนยังไม่ได้ทำเพราะว่าดับบน มีหลุดหลายสูตรหลุดประมาณ2สูตรหรือ3สูตร แต่ สูตรของผมหลุดแล้วจะไม่หลุดซ้ำนะครับ หลุดแล้วจะไม่หลุดซ้ำ งวดนี้ดับแต้ม3ตัวบนก็คือ6 0 6 6 0 6นะครับผมให้แค่3สูตร ดับแต้ม2ตัวบนก็คือ6อีก ส่วนดับแต้ม2ตัวล่าง ดับ8นะครับดับ8เอาไปลดต้นทุนกันนะครับเอาไปลดต้นทุนกันใครที่จะเข้า อย่าลืมนะครับ ID Line 094 654 2680 งวดนี้ มีตัววิ่ง แค่3ตัวนะครับงวดที่แล้ว มี4ตัว เราก็ตัดผิด ไปตามระเบียบ ก็คืออย่างผมบอกเอาไว้ว่า1คู่กับ5 0คู่กับ5นะครับไม่ใช่1 0คู่กับ5 1คู่กับ6ผมก็ให้วิ่ง1กับ6ส่วน5เราไปตัดทิ้งซะ ทั้งที่ไม่น่าตัดเพราะเป็นเลขเด่นวิ่งของผมแต่ว่าเราก็ตัด แต่ว่า2ตัว5 6ไปเข้าบนตรงๆนะครับเข้าบนตรงๆ5 6เข้า5 6ตรงๆแต่ว่ามันเป็น ล่างกับบนนะครับนี่ครับ10ชุด บนเน้นๆ5กับ6ตรงๆนะครับ5กับ6ตรงๆ ไม่ใช่หลอกนะฮะ16 เมษายน56แต่ว่าหวยไปออกล่างก็เสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่า เลขรูดเลขวิ่งก็เข้านะครับใครสนใจก็ ไลน์เข้ามาได้นะครับไลน์เข้ามาได้ ท่านไปซื้อเลขวิ่ง หวยซองอาจจะ 3,000 5,000 แต่ของผมนั้น งวดละ100 กว่าบาท ก็ท่านก็คิดเอานะครับ จะเอาอย่างไหนดี คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกใครจะรู้ใครจะรู้ นอกจากผม ผมยังไม่รู้เลย ขอบคุณครับที่ติดตามมารับชมอย่าลืมนะครับ 0946542680 สวัสดีครับ